ค่ะ คือไม่ค่อยได้สอนที่สมาคมเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะว่าทำอยู่กับบ้านนะคะทำเป็นโรงเรียนเล็กๆอยู่กับบ้านแต่ถ้าเกิดมีอะไรที่จะช่วยนักศึกษาที่ว่า อาจารย์จะช่วยได้ก็ยินดีอะค่ะ จะทำเกี่ยวกับเรื่องนวดกับเรื่องพดุงครรภ์ ที่บ้านนะคะแบบถ้าเกิดมีปัญหาเรื่อง อย่างเรื่องมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า จะได้ความรู้นี่มาจากคุณย่า แต่รุ่นคุณพ่อนี่จะไม่ทำกันไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วย่ามีลูก17คน แต่ไม่มีใครทำตรงนี้เลยค่ะเพราะว่าสมัยก่อนนี่ย่ามีลูก17คน ไม่ได้ดูแลลูกเลยค่ะมีแต่ดูแลชาวบ้าน แล้วลูกๆทุกคนคือเป็นครอบครัวที่จนแล้วก็ลูกเยอะมาก เขาก็ไม่เอาตรงนั้นกันเขาคิดว่า มันเหมือนแบบมันช่วยชีวิตของคนอื่นแต่ไม่ได้ช่วยชีวิตครอบครัวตัวเองเขาคงคิดประมาณอย่างนั้นนะคะเขาก็เลยไม่ทำกันแล้วพอดีช่วงเด็กๆอ่ะบ้านจะอยู่ติดกับย่าเลยแล้วเป็นหลานผู้หญิงคนแรก แล้วย่านี่ก็จะ ใช้เราตลอดซึ่งอาคนเล็กอ่ะอายุห่างจากเราแค่2 ปีเขาก็จะไม่ใช้เพราะว่าเราเนี่ยบ้านติดกันแล้วพ่อแม่ก็จะฝากไว้กับย่าแต่อยู่บ้านตัวเองมีน้องทั้งหมด6 คน ก็เหมือนกับเป็นแม่ที่แบบต้องดูแลน้องอยู่กับบ้านและพ่อแม่ก็อยู่ในไร่ในนาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนเย็นเนี่ยโรงเรียนไม่ค่อยได้ไปถ้าเกิดไปต้องเอาน้องไป3 คน4 คนต้องหิ้วกันไปแล้วโรงเรียนอ่ะมันจะมีโรงเรียนมีแต่หลังคาค่ะแล้ว มันจะมีโรงเรียนชั้นเดียวมีครูคนเดียวป.1 ถึงป.4 เรียนด้วยกันหมดเลย ก็ต้องเอาน้องไปด้วยน้องก็เล่นพี่ก็เรียนบ้างช่วยบางทีต้องอ่านเสียงดังๆเพราะว่า ตอนเด็กมันจะไม่มีสมุดปากกาเลยค่ะมันจะต้องท่องจำเอา อ่านเหมือนนกแก้วนกขุนทองประมาณอย่างนั้นค่ะแล้วตอนเย็นเนี่ยพอกลับบ้านนี้จะไม่ได้พักเลย ต้องไปเก็บยาให้ย่าเพราะว่า ลูกลูกเขาก็ไม่เอาไงอาเขาก็ไม่เอาซึ่งย่าก็ใช้ใครไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีพ่อแม่อยู่กับบ้านเนาะก็เราเนี่ยค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนที่เกลียดสมุนไพรมากเลยเพราะว่าไม่ชอบยุงก็เยอะต้องไปเก็บยาหลังจากเลิกเรียนนะคิดดูสิว่ามันเย็นแล้วยุงมันขนาดนั้นอยู่ในป่า บ้านไฟฟ้าก็ไม่มีมาถึงนี่ย่าก็จะต้องบอกว่าอ่ะไปเตรียมมานะนึกว่าจะได้รีบเตรียมนึกว่าจะได้ไปเล่นเปล่า เตรียมต้มอันนี้แล้วต้องไปฝนนะโน้นอีกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแล้วหมอตำแยทางบ้านเราเนี่ยจะต้องหิ้วสมุนไพรเนี่ยไปตามบ้าน เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยฮะเขามารับเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเอารถมารับนะ จักรยานมาแล้วหมอเนี่ย คนแก่หิ้วเฉพาะซ้ามาก็จะไม่ไหวแล้วแต่เราเนี่ยต้องหิ้วสมุนไพรไปด้วยไปนั่งเฝ้าคนท้องอ่ะคนคลอดลูกอ่ะ คนที่สองที่สามนี่ก็ยังคลอดง่ายหน่อยคนแรกบางที2 วัน2 คืนยังไม่กลับบ้านเลย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยดังไฟนะต้มน้ำนะ ก็จะเกลียดมากเลยค่ะแล้วพอโตขึ้นมาเนี่ย ก็ ไม่ได้แต่งงานจน30กว่าแล้วค่ะแต่งงานแล้วก็เรียนก็แบบป.4 แบบงูปลาปลาอย่างเงี้ยค่ะ พอแต่งงานแล้วแฟนก็บอกว่าเธอไปเรียนนะ จะไปเรียนอะไรป.4 จะไม่จบอยู่แล้วอ่ะก็พอดี ที่สสจเนี่ยค่ะเขาประกาศครั้งแรกเลยบอกว่า มีการเรียนสมุนไพรฟรีนะ3 ปีเลย ก็ไปค่ะโอ้ยเป็นร้อยเลยช่วงนั้นก็ไปเนี่ยรุ่นเดียวกันหมดเลยเนี่ย
คนเยอะคนเยอะ
พี่โยงพี่สายคนเยอะมาก คนที่มีอันกินก็อยู่แถวหน้าพูดดังคนที่ไม่มีอันกินอยู่แถวหลังนั่งเงียบเขาก็หายไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยก็เหลือแต่คนที่แบบ ตั้งใจจริงๆค่ะที่จบมา ก็จะมาพอจบเสร็จแล้วก็ รุ่นแรกเลยก็จะไปตั้งสมาคมที่วัดพันอ้น ไปกันกลุ่มเนี้ยค่ะที่เห็นหน้ากันสองสามคนอย่างเงี้ย ก็ไปตั้งสมาคมแล้วก็ สมาคมก็อย่างว่าค่ะ เขาพอใจก็ดีหน่อยถ้าไม่พอใจก็ย้ายไปเรื่อยๆค่ะแล้วที่ย้ายจากวัดพันอ้นรู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยของเราเริ่มทำนวด แล้วก็จะเริ่มสอนมีนักเรียนชาวต่างชาติมาแล้วก็รู้สึกทางวัดจะโดนร้องเรียนใช่ไหมพี่ ว่าทางวัดกับสมาคมเนี่ยทำธุรกิจเรื่องนวดด้วยกัน พระก็ขอร้องบอกคุณโยมถ้าเป็นแบบนี้นะทางวัดก็รู้สึกไม่ดีไง ย้ายไปวัดพระสิงห์ คนขึ้นคนลงกันได้กี่เดือนเองย้ายอีกย้ายช่วงนั้นกว่าจะจบมานะ เพราะว่าปีแรกเรียนสสจจริงพอปีสองเขาเริ่มเอาที่คืนละ พวกเราก็เป็นเหมือนระเหเร่ร่อนไปตรงโน้นวันตรงนี้วันค่ะ
ที่นี่ก็เคยมาเรียน
ใช่ค่ะต้องไปทุกที่เลยที่ไหนมีที่ว่างเราจะต้องไปขอยืมที่เขาเรียนกันสอนกันแล้วเรียนแบบพี่แบบน้องค่ะมีครูคนเดียวช่วงนั้นอาจารย์โพ แล้วบางทีสอบก็ไม่ได้สอบแล้วก็เหมือนอย่างที่พี่ๆเขาว่านะคะต้องจับกลุ่ม อันนี้นะที่ตอนแรกเรียนนะ ไม่ได้อยู่ติวกับเขาพี่โยงเนี่ยจะเก็บกระดาษไว้ให้เยอะเลยช่วงนั้นไปต่างประเทศกับแฟนกลับมาพี่โยงบอก จำได้เลยค่ะว่าพี่โยงบอกว่าอีกเดือนเดียวนะหอมฟางถ้าคนอื่นผ่านนะผมจะดีใจนะถ้าเกิดหอมฟางผ่านผมจะภูมิใจมากเดือนเดียวนะ ปิดห้องเลย ไปซื้อสมุนไพรหนักอย่างละ5 บาท5 บาทมานั่งทำเป็นถุงเล็กๆเซตนี้มีอะไรมีอะไรเสร็จแล้วพอมันเป็นเซตเสร็จแล้วใช่ไหมเราจำแล้วว่าอันนี้มีสรรพคุณอะไรมีสรรพคุณอะไรเสร็จแล้ว พอหลังจากที่เซตแล้วดึงออกค่ะ แล้วก็นั่งอยู่ในห้องอ่ะ จนไปธนาคารเขาถามว่าที่บ้านขายยาสมุนไพรเหรอกลิ่นตัวเป็นสมุนไพรเลยครับปิดห้องเลย แฟนเนี่ยตีหนึ่งแฟนมาเคาะประตูเธอไหวหรือเปล่าเอานมอ่ะใส่น้ำผึ้งทำร้อนๆเอามาให้กินอ่ะเดือนเดียวอ่ะจะสอบแล้วอ่ะแล้วเสร็จแล้วได้ คนที่โทรมาคนแรกคือพี่โย่งโทรมาบอกหอมฟางดีใจด้วยนะหมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าไงเธอผ่านนะว่างี้ เราไม่เชื่อเลยนะว่าเราผ่านแค่เดือนเดียวเราปิดห้องอ่านทั้งวันทั้งคืนเลยทำยาเนี่ยทำเหมือนคนบ้าเลยเหมือนคนจัดยาเลย อันเนี้ยผ่าน แล้วประสบการณ์เนี่ยนะยังจริงๆเนี่ยจริงๆนะพูดถึงนะเราเนี่ยเป็นคนที่แบบโตมากับอยู่กับยาก็จริงแต่เราไม่ค่อยสนใจไงตอนนี้นะเวลาเราทำที่บ้านนะเราจะบอกกับแฟนว่าหนึ่ง บ้านฉันจะต้องเหมือนตอนที่ฉันเกิดมา ต้องเป็นบ้านใต้ถุนสูง เพราะว่าเวลาเรานึกถึงยาเนี่ยเราจะนึกถึงอดีตตอนเป็นเด็กใช่ไหมแล้วมันจะมา ถ้าเกิดเราไม่มีตรงนั้น มาทำตรงนี้มันมองเป็นตึกไปหมดมันจะไม่เข้ามันจะไม่เข้า concept ไงเราก็จะบอกกับแฟนว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วเวลาเราทำเนี่ยเราจะนึกถึงย่านึกถึงว่าตอนเราเด็กเหมือนกับเรากลับไปคิดจาก40 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะกลับเข้ามาใหม่ ซึ่งตรงเนี้ยมันช่วยแล้วก็ช่วยให้หาตัวเองเจอด้วยบางคนเนี่ยอย่างเมื่อก่อนนี่เกลียดมากเลยนะสมุนไพรตอนนี้เรารักมากเพราะว่าเรามีโอกาสที่ได้ใช้มันแน่นอนอยู่แล้วจากไม่ใช่คนอื่นนะคะจากคนในครอบครัวเนี่ย แม่นะสมัยก่อนนะแม่นะ คนแก่อยู่บ้านสองคนน่ะ แล้วเวลาจะเป็นปวดเป็นนิดเป็นหน่อยเนี่ยแกก็จะไปซื้อยาหมอนวดยาหมอนวดคืออะไรก็ยาแก้ปวด กินกันจนแบบ ทุกอาทิตย์กินเป็นกำเลยเหมือนสีสารพัดสีใส่เข้าไป ไอเราก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆแม่บอกว่าน้องโทรมาบอก แม่เข้าโรงพยาบาลนะ เป็นอะไรแม่เป็นอะไรหนามมะเขือเกี่ยวไปเก็บมะเขืออย่างเดียวเนี่ยหนามเกี่ยว แผลจะแฟะออกแบบเห็นกระดูกหมดเลย ไปถึงแม่อยู่โรงพยาบาล2 เดือนกว่าน้ำหนัก12 กิโลหายไปเลยแล้วคนแก่ จะ70อยู่แล้วอะ ไปถึงนะไปทะเลาะกับหมอว่าแม่ฉันแค่หนามมะเขือเกี่ยวทำไมแม่ฉันไม่หายมีแต่แผลแบบอยู่กับหมอแท้ๆเขาบอกว่าแม่คุณอะกินยาแก้ปวดจนยาอะไรมันก็เอาไม่อยู่แล้ว แม่ก็ร้องไห้แบบบวมหมดเลยทุกข้อเลยเดินก็ไม่ได้ร้องไห้เอาแม่กลับไปตายที่บ้านแม่ไม่อยากไปคนเดียวที่โรงพยาบาลเขา ก็ขับรถจากเชียงใหม่นะไปรับแม่มาจากเมืองกาญเลยนะขับเอากลับมานะ น้องชายนะอุ้มแม่ขวางหน้าอกมาเหมือนอุ้มเด็ก เด็กเล็กๆเลยค่ะน้ำหนักเหลือ40 กิโลอ่ะ อุ้มมาถึงนะเข้าห้องน้ำก็ต้องไปตั้ง น้องชายไปตั้งเราก็ไปล้างเสร็จแล้วน้องชายอุ้มกลับมา รู้ไหมทำไงเรามีโรงเรียนนี่เรามีห้องอบมีทุกอย่างเลยสารพัดอย่างที่เราคิดได้อะ เอาแม่ไปอบเสร็จแล้วให้กินเริ่มแรกนะกินยาธรณีสันฆาตก่อน กินยาธรณีสันฆาตสักอาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วก็ให้กิน ไอ ยาปรับชมพูทวีป เสร็จแล้วก็ให้กินเถาวัลย์เปรียงผสมกับ รางจืดนะคะต้มแม่กินแบบข้อเข่าบนเตียงมันแก้ปวดเพราะแม่ปวดจนแบบ เวลานวดนะลูกทุกคนเป็นหมอนวดผลัดกันเลยค่ะคนนี้จบแม่ร้องเริ่มร้องคนนี้ต่อ ลูกนวดแม่มาเป็น 3-4 เดือน8 เดือนครึ่งแม่เริ่มไปซื้อไอ้ walker คันนี้มาให้แล้วแม่นี่นะแผลที่แฟะๆที่หมอรักษาไม่หายรู้ไหมทำไง เปลือกมังคุดเนี่ยค่ะต้ม พออุ่นพอแตะได้เนี่ยเราก็เอาเปลือกมังคุดมาล้างแผลแม่แล้วแผลจะไม่มีการขาวเลยค่ะแดงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วหาย แผลหายจากเปลือกมังคุดแล้วที่แม่หายมาจากยาอะไรบ้างไม่รู้สารพัดอย่างเลยแต่เราต้องให้เป็น step คือ1ให้กินยาธรณีสัญชาติก่อนล้างเสร็จแล้วก็กินยาปรับแชมพูเนี่ยค่ะแล้วก็เสร็จแล้วสารพัดอย่างแล้วยาของพี่เนี่ย ที่เป็นดำๆนั่นน่ะนะซื้อทีเป็นกิโลอะ
อาจารย์ บรรเลงอาจารย์บรรเลง
นั่นนะคะ
สุรพิษกรรมสุร
อสุรพิษกรรม
ใช่ ซื้อเมื่อก่อนนี้ซื้อทีเป็นกิโลกิโลกิโลแล้วไปซื้อน้ำผึ้งมาทีเป็นลังเลยค่ะมานั่งปั้น ไม่ใช่ให้แม่คนเดียวนะใครเป็นในทางบ้านนะ ส่งให้ค่ะส่งอันนี้จะเป็นคนที่แบบให้เรื่องยาค่ะเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดเราให้ยาคนอื่นเราจะไม่เจ็บป่วยเราคิดอย่างนี้ไงคนที่เป็นหมอเขาจะคิดกันอย่างนี้ ก็จะให้ค่ะให้แล้วแม่หายด้วยอะไรไม่รู้ช่วงนี้นะแม่นะตำน้ำพริกส่งลูกหลานแม่แข็งแรงมากถามโยงได้เลยจากที่แบบเดินก็ไม่ได้หัดเดินทีละก้าวสองก้าวลูกนี่ต้องเอาเก้าอี้คอยไล่ตามไปให้นั่ง เดี๋ยวนี้นะโอ้สบายปลูกพริกมะเขือทั่วบ้านหมด อันนี้ค่ะคือเราต้องหาตัวเองให้พบแล้วก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาความรู้จากเด็กๆจากที่สะสมมาเนี่ยลองค่ะเราไม่ต้องลองกับคนอื่นลองกับตัวเองกับคนในครอบครัวก่อน เพราะว่ายังไงเราไม่ติดคุกแน่นอนเราไม่ฆ่าเขาใช่ไหมคะเราคิดว่าใช่เราต้องคิดว่าอะไรที่ช่วยได้เราต้องคิดอย่างเงี้ยเรารักคนในครอบครัวเราเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปให้คนอื่น อันนี้ก็คือทุกวันเดี๋ยวนี้นะจากที่ประสบการณ์ที่ ใช้กับแม่กับน้องนี่นะก็จะใช้กับ นักเรียนที่มาบางทีเขามีปัญหาท้องผูกอะไรเนี่ยเราก็จะใช้ฟรีหมดเลยค่ะ แล้วเขาจะรู้ว่าบางคนเนี่ย คนไทยเนี่ยถ้าของฟรีเขาคิดว่ามันไม่มีค่า แต่เราจะใช้กับคนที่เขาจำเป็นเขาต้องการเราจะให้เขาตรงนี้ค่ะก็จะแชร์แค่นี้ละค่ะขอบคุณมากค่ะ